สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel พาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวครับพี่น้องครับ ราคางัวประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันครับพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผม สำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งราคา งัวโคมแม่ลูกครับพี่น้องครับ โคมแม่ลูกครับผม แม่เดียวครับ แม่เดียวจังซี่นะครับพี่น้อง ตลอดจน งัวแม่สาวนะครับพี่น้องราคาสิเป็นจังไดก็ ให้ติดตาม รับชมรับฟังไปนำกันครับพี่น้องครับ
ว่าไรแต่
ต่อไปมึงบรรยากาศครับพี่น้องครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็มีงัวมีควายเข้ามาหลายครับพี่น้อง ตลาดแตกเลยครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับ งัวแดงเต็มสนามเลยครับผม
ช่องไหนนอนนี่ไหม
ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับครับติดตามอยู่
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
ตลาดนัดบ้านหันนี่เป็นตลาดระดับ ต้นๆของภาคอีสานนะครับพี่น้องที่มีงัวมีควายเข้ามาขายหลายครับพี่น้องครับ นายฮ้อยก็มาจากทุกสารทิศเลยครับพี่น้อง อุบลอุดรหนองคายก็มาครับพี่น้องสกลนครก็มาครับผม แล้วก็เขตละแวกนี้ก็เป็นขอนแก่นโคราช
รับประกัน
ขอนแก่นโคราช เป็นต้นครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวช่องเพิ่มศักดิ์ Channel สิสอบถามให้ หลากหลายนะครับพี่น้องเพื่อสิบ่ให้เกิดความเบื่อหน่ายนะครับพี่น้อง เพราะหลายท่านหลายคนก็บอกว่า ถ่ายวิดีโอสอบถามราคามันซ้ำแล้วนะครับเนาะก็ ขออธิบายนิดนึงนะครับเพราะว่าช่องเพิ่มศักดิ์ Channel นี่เป็นช่องอัปเดตราคาควายราคางัวนะครับพี่น้อง ก็ ต้องเฮ็ดแบบซ้ำๆอยู่จั่งซี้ไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องก็ จั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์แล้วกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องสอบถามราคากันเลยครับพี่น้องครับ ใช่แล้วครับ นี่บอกครับ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่เนาะครับเนาะ
แม่
แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ ลูกตัวผู้คมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ เปิดไว้70,000นะครับพี่น้องครับผมงัวแดงมุมครับ สีแดงมุมครับผมพี่น้องครับเปิดไว้70,000ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
33
33
67
67
224
224เนาะครับเนาะนี่ครับพี่น้องเกษตรกรครับผม อยากเลี้ยงวัวไปเลี้ยงขอให้ติดต่อเข้ามาขึ้น
จับมันหัวเสียเงาเตะ ไปเนี่ยไปเนี่ยครับไปเนี่ยไปเนี่ย
แม่นว่าครับนี่
นี่ครับ
แม่นี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้ห้องไว้60,000ครับ
อยากได้60,000เนาะครับเนาะ
ตัวนี้ท้อง ได้5 เดือน
ท้องได้5 เดือนครับพี่น้องครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
094
094
2688
2688
416
416เนาะครับเนาะ พี่น้องครับอยากเลี้ยงวัวไปเลี้ยงครับก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
17
เปิดไว้170,000ครับพี่น้องครับผม
ท้อง2 เดือนกว่าท้องกลางเมือง
ท้องการเมือง2 เดือนนะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
085ครับ
085
008
008
7566
7566นะครับเนาะพี่น้องเกษตรกรที่อยากเลี้ยงวัวไปเลี้ยงครับขอให้ติดต่อเข้ามาครับฝากกันไปแล้วครับ
เอาไปของใครกูเนี่ยกับตัวนี้
นี่บ่ครับ ไล่ลูกได้ป่ะครับ บ่เห็นโตไหม
นอนนอนรถ
นี่ครับลุกขึ้นพอดีครับผม แม่นี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ
เอ็ดครับ
ท้องว่างเนาะครับเนาะแม่สาวท้องว่างเปิดไว้110,000ครับพี่น้องครับผมเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับพี่น้อง เป็นวัวที่ลักษณะดีครับพี่น้องครบเครื่องนะครับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ
แดงครับลำตัวดีครับผม พี่น้องเกษตรกรที่อยากเลี้ยงวัวไปเลี้ยงขอให้ติดต่อเข้ามาครับผมพี่น้องครับ
บ้านไหนล่ะกับน้อง บ้านไหนมากกว่าอ้ายได้
ตัวนี้ของพ่อป่ะครับ แม่แดงนี่เปิดไว้ร้านเลยครับ
เปิดไว้
โอ้
135,000
โห135,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เปิดไว้135,000ครับพี่น้องครับ
ฟังมันอยากดื้อยังไงตัวนี้
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
084
084
512
512
8202
8202ครับเนาะแม่นี่เนาะครับเนาะ
ง่วงไหม
เป็นหม้อใหม่นะครับเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเกษตรกรอยากเลี้ยงวัวไปเลี้ยงครับติดต่อเข้ามาครับ มาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้ครับ
แม่นครับว่าตัวเดียว
สูงหลายปานใดครับนี่
150บวกครับ
สูง150บวกครับพี่น้องครับผม แม่เดียวบ่ครับ
ประกันท้องครับทับซุปเปอร์เอ็ก
ทับซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องครับผม ใส่ซูเปอร์เอ็กใส่ซูเปอร์เอ็กไว้นะครับพี่น้องครับ เปิดไว้หลายปานใดครับแม่นี่
เปิดไป12,500
125,000เนาะครับเนาะเปิดไว้125,000ครับพี่น้องรับประกันทองครับมีใบมีหลอดครบเรียบร้อยครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
064
064
9922
9922
574
574
ครับมีใบทับซุปเปอร์เอ็ก ประกันทุกอย่าง
ครับผมครับนี่ครับใบผสมครับ ซูเปอร์เอ็ก นี่แหละครับผมครับเอกสารครับ
วันที่ 13 พฤศจิกายน
ครับผมครับ แม่นี่แหละครับ แม่เดียวบ่ครับ
นางหน่อยครับนางหน่อย
นางหน่อยเนาะครับเนาะอายุจักปีแล้วครับนี่
8 เดือนจ้ะ
18 เดือนเนาะครับท้องว่างเนาะครับเนาะ เปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้14จ้ะ
140,000เนาะครับเนาะ เปิดไว้140,000ครับผมพี่น้องครับทักกันมาเนี่ยครับ
คุณเปิดไป12หา
ตัวละ
ตัวละ60,000น้อยๆครับ
60,000น้อยๆนะครับพี่น้องครับผม
ค่าต่อรองไหนครับ
ราคาต่อรองเลยเนาะครับเนาะ
ตีตาทุกตัวว่าฟ้ามึง
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
063ครับ
063
030
030
9455ครับ
9455เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรอยากเลี้ยงงัวไปเลี้ยงไปพัฒนาครับพี่น้องครับขอให้ติดต่อเข้ามาครับผม ตัวนี้แหละครับตัวนี้แม่นบ่ครับ
นี่ว่าพอครับ
โอ้พ่อดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ไอ้ สูงหลายปานไหนครับพ่อครับ
โอ้ยพอว่าได้วัด การเอาด้วยที่ทิพย์ขึ้นละ
140บวกครับพี่น้องครับผม ตัวนี้เปิดไว้หลายปานไหนครับ เปิดไว้หลายไปไหนครับพ่อครับ
11,500
150,000 บาท เปิดไว้
15,000
115,000ครับพี่น้องครับ
ครับ
เปิดไว้115,000 บาทครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
064
064
006
006
6263
6263นะครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรอยากเลี้ยงวัวไปเลี้ยงครับ ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ หมานๆด้วยครับพ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองผูพอพันก่อนครับก่อนที่ปิดคลิปนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรที่อยากเลี้ยงวัวไปเลี้ยงครับ ขอมาเลี้ยงมุ้งเลี้ยงหาเลยครับอยู่ตลาดนัดบ้านหันนะครับพี่น้องครับผม อยู่นี่มีวัวหลากหลายครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองผูพอพันก่อนครับก่อนปิดคลิปครับผม สวัสดีครับเอามาสองตัวป่ะครับ ผูน้อยนี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ ผูน้อยนี่เปิดไว้หลายไปไหนครับ
37
เปิดไว้37,000เนาะครับเนาะ หนังหนาดีครับตัวนี้แหละครับ
3
เท่าไหร่ก็ครับ
33,000
33,000นะครับพี่น้องครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
358
358
4082
4082ครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรอยากได้ผูพอพันธุ์หรือไป ขุนไปพัฒนาไปจับสัตว์นะครับพี่น้องครับผมก็ขอให้ติดต่อเข้ามาครับพี่น้องครับ
โอ้ยไม่ได้พักมาทั้งวันละ ขาดทุนหลายขายเมื่อตลาด
แล้วพาพี่น้องไปเมืองผูพอพันธุ์ครับผมพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้ผูพอพันธุ์ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวช่องเพิ่มศักดิ์พามาเมืองครับ ของพี่บ่ครับ ขออนุญาตติดไมค์อย่างน้อยนะครับ
ครับติดรถ
เพื่อได้ภาพได้เสียง เดี๋ยวผมหามุมก่อน หามุมได้ดี ไอ
อันไหนจอดจอดยัดติง
มุมนี้เนาะ เอาพี่น้องครับตอนนี้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นผู้พ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ผู้พ่อพันธุ์นี่สูงหลายไปไหนครับ
อันนี้ก็ครับ
สูงหลายไปไหนครับ สูง
150จุดดอก
150บวกแล้วครับพี่น้องครับอายุจักปีแล้วพี่
ครับ 150บวก อายุ3 ปีครับ
อายุ3 ปีแล้วครับเนาะผสมเลยไหมครับ
ได้แล้วครับผม
ผสมจากแม่แล้ว
ได้20 กว่าแล้ว
20 กว่าแม่แล้วเนาะครับเนาะ ไอ ผสมตัวเท่าไหร่ครับอยู่บ้าน
ตัวละ1,300ครับ
ตัวละ1,300นะครับเนาะ ผู้พ่อพันธุ์นี่เปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้อัน75ครับผม
เปิดไว้75,000เนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรถ้าอยากได้ผู้พ่อพันธุ์ไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับเนาะหรือเอาไปทับ งัวอยู่บ้าน ก็ยังดีครับพี่น้องครับตัวนี้ครับเพราะว่า ลักษณะเด่นครับบอกลักษณะเด่นของงัวตัวนี้ครับ
ลักษณะเล่นกับ ซับทับไว้ มันไว้
ครับไว้คล่อง
แล้วก็คล้องตัวลงรถไปได้รถ
ครับผม
ครับ เนี่ยนางมั่งสาตนโตนาตาสีสันก็ได้อยู่
ครับผมครับ
บ่ขี่ไล่ดอก
ครับ
กับพ่อคุ้มฝูงกับพ่อเอาอยู่จังสี่
ครับผมครับ
ไปเฮ็ดฝูงเฮา
เปิดไว้หลายเป็นไหนก็ครับ
75,000ครับผม
เปิดไป75,000ครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับ 0611
0611
8104
8104
65ครับ
65
ครับ
อ่างว่าอยู่ไสครับผม
งัวอยู่อำเภอเชียงยืนครับ
ว่าอยู่เชียงยืนเนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรครับถ้าอยากได้ผู้พ่อพันธุ์ไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์
ลูก SK520
ลูก SK520 ครับพี่น้องสีดำไอสีแดง
ครับ แดงดำ
แดงเข้ม
แดงเข้มสีเม็ดบักขำ
สีแดงเข้มนอกตรงขาหน้าครับรับประกันว่าถกว่าถอนเนาะครับเนาะ
ประกันมันตัวแนวครับ
ประกันเบิดสุแนวครับผมพี่น้องครับ
ไข่กะงามพุ่น
ไทยกับงาม
อย่างลำเส้นไป